โอ้วานทำอะไรเนี่ยหมอ ไทรเซราทอปโอ้โห เฮ้ยทำไม
Old MacDonald had a farm, E-I-E-I-O. And on his farm he had a cow.
ตอนนี้เราจะไปดูป่าชายเลป่าชายเลจะมีอะไร อ้าวปลาตีนดูสิมีปลาตีนเปล่า
ที่นู้นน่ะ
นี่ นะครับ ไหน
เนี่ย ด้วย
ไหนโม เจอไหมมีปลาตีน นี่พอยังไม่เห็นเลยนะปลาตีนอะ เดี๋ยวเดิน ดูต่อไปนี่นะครับมีต้นโกงกางขึ้นเต็มไปหมดเลย โอ้ นี่วันนี้นโม มาเที่ยวกับพ่อแล้วก็พี่ๆที่โรงเรียนนี่เต็มไปหมดเลยนี่โอ้
Old MacDonald had a farm, E-I-E-I-O. And on his farm he had a dog, E-I-E-I-O. With a here and a
ตอนนี้เริ่มมาเจอแบบ ปลาเล็กปลาน้อยนะเต็มเลยนะใน ดูที่เห็นไหม นี่นะฝูงปลาเต็มไปหมดเลยโอ้โห โอ้นี่เจ๊
ไหนครู
โอ้ยตัวใหญ่
ไหนครู นี่นะ
นี่นะครับเราเจอเรือประมงเล็กด้วยโอ้โห จอดรอออกไปหาปลาโอ้โห ดู วิว บรรยากาศดีนะครับ เรามาตอนเช้านะโม ไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่นี่ครับเราอยู่ที่ เราจะเข้าไปดูพิพิธภัณฑ์นะอย่างนี้มีจุดจำหน่ายตั๋ว นะครับดู โอ้นี่เต่าโอ้โหเป็นไง นี่น่าจะเป็นเต่ามะเฟืองนะตัวเนี้ย โอ้โหทำไมตัวใหญ่จังโอ้โห นี่พ่อพานโมมากับ ครูที่โรงเรียนแล้วก็เด็กๆนะครับ เด็กๆที่โรงเรียนนี่ อันนี้เขาเป็นอะไรเนี่ยโมเต่าตัวเนี้ย โดนจับใช่ไหมโอ้ อันตรายมากเลย อันนี้ทำไม อยู่กับขยะนะครับ เราอยู่กับขยะอันนี้ล่ะ อันนี้ไม่เป็นอะไร อันนี้ชื่อน้องออมสินนะเขามีชื่อด้วย นะครับอ๋ออันนี้ก็คือเกี่ยวกับวิกฤตเต่าในทะเลนะ มันมีขยะนะครับ นี่ถ่ายรูป นี่โมโอ้โห เอาเลย ปลาเทวดาหรือเปล่าเนี่ย นี่ตัวอะไร อุ๋งอุ๋งแมวน้ำเหรอ อ๋อ นี่เดี๋ยวเขาจะมี การบรรยายตรงนี้นะครับ
นะครับ ยินดีต้อนรับ สู่พิพิธภัณฑ์ธรรมชาติวิทยาเกาะ และทะเลไทยนะครับ
โอ้นี่นะครับ มี ไดโนเสาร์ด้วย โอ้โห นู่น ไทรเซราทอปโอ้โห ตรงนู้นมีฟอสซิล ว้าวครับที่กองบัญชาการ กองทัพเรือนะครับเขา มี แหล่งเรียนรู้โอ้โหขึ้นมานี่ หอบมากนะ โอ้โมไปไหนแล้วนี่โมอยู่กับ คุณนิวนะแล้วก็พวกพี่ๆนะครับ อ๋อ นี่แล้วก็เข้ามาดู พิพิธภัณฑ์ นะครับ เดี๋ยวก็จะมีวิทยากรคอยบรรยายนะครับ ใช่เดี๋ยวเดินมาดู โอ้แต่เราต้องขึ้นเขามานะ
สวัสดีค่ะ
นะครับก็จะมี
อาคารหนึ่งจากนิทรรศการสองโซนนะคะ
หิน
จะมีโซน A และ
นะครับหินเยอะแยะไปหมดเลยในนี้
ส่วนที่น้องๆนั่งอยู่เป็นโซน
ว้าว
A นะคะ
นี่คือ
แล้วเรามาเรียนรู้ด้านโซน A ก่อน
ซากฟอสซิลดึกดำบรรพ์นะครับ
การรักทรัพยากร้
โอ อันนี้คือซากปะการัง
และแผ่นดินกระแสพระราชดำรัสในสมเด็จพระ
ฟอสซิลไบโอ
เจ้า
ซัวนะครับโอ้ย
องค์สมเด็จเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนะคะ
ไบโอซัว นะ
ถัดมาตามรอยเท้าพ่อนะคะ
นี่
ก็จะหมายถึงพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรท่านทรงตระหนักถึงความสำคัญของการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ
ว้าว นี่อะไรเนี่ยอุ้ย เหมือนจะเป็นฟอสซิล ไดโนเสาร์หรือเปล่า ว้าว
โดยเฉพาะความอุดมสมบูรณ์ของพืชพันธุ์นะคะ
โอ้โห น่าตื่นเต้นนะ
ที่มีอยู่มากมายหลาก
นี่อะไรเนี่ยโอ้โห หาง
ท่านทรงเห็นว่า
ไดโนเสาร์
นาใกล้จะสูญพันธุ์แล้ว
เฮ้ย
ท่านจึงนำ
พ่อคิดว่ารากไม้นะครับในส่วนตรงนี้นะก็เป็นที่
เกาะแสมสารจะมีกิจกรรมทางน้ำชมปะการัง
สตาฟนะครับโอ้ยมีค้างคาวสตาฟด้วยนี่ค้างคาวแม่ไก่
เด็กๆสามารถไปเที่ยว้ได้นะคะ
โอ ตัวใหญ่มาก
ต่อไปเด็กๆลุกขึ้นเดี๋ยวไปชมด้านหลังต่อนะคะ
นี่มีอะไรอีกเนี่ยครับ โอ
เด็กๆอย่าวิ่งนะคะ
้ นกพิราบ
เก็บของให้เรียบร้อย
อ้าวไม่ใช่นกพิราบ นกซาปีไหนนี่ครับ
งานสำรวจของนักวิจัยนะคะ
โอ้โหพี่ๆมาเต็มไปหมดเลย
เป็นการสำรวจทั้งฝั่งอ่าวไทยและฝั่งอันดามัน
ครับ
ยกตัวอย่างเช่นนกชาปีไหนมีลักษณะคล้ายกับนกพิราบ
อ้าวเชิญ ว่ากันละปังหานะครับ
ไรเก้น
เป็นแบบว่า พวกคล้ายๆแบบ ดอกไม้ทะเลนะ นี่ใช่นี่อันนี้ต้นเขาจะเป็นอย่างนี้เนี่ยต้นเขาเป็นอย่างนี้ อันนี้เขาแช่อยู่ในน้ำนะ
เดี๋ยว
กิ้งก่าบินนะตัวนี้
ชมโซน
ใช่แบคทีเรียไลโซเบียมนะครับ
การจำลอง
ฮะ
โลกของเราเป็น
หิ่งห้อยนะครับนี่หิ่งห้อย
โลกเป็น
ดอกไม้ทะเล
มีสามชั้นเปลือกโลก
นี่โลก
ที่ตั้ง600 ล้านปีก่อนเกิดการระเบิดครั้งยิ่งใหญ่
โอ้โห นี่โลกนะครับการกำเนิดโลก
ต่างๆได้กระจัดกระจายมารวมตัวกันเป็นระบบสุริยะจักรวาล
นะ โอ้นี้เราจะขึ้นไปดูข้างบนนะมีหัวไดโนเสาร์นะครับ ว้าว หัวไดโนเสาร์อยู่ไหน โอ้เจอแล้วหัวไดโนเสาร์เนี่ยโอ้โห มองลงไปข้างล่างเป็นไง โอ้เห็นกระดูกข้างล่างด้วย ว้าว โอ้ภูเวียงโกซอรัสนะที่ขุดพบ
ครูก็อันตราย
นี่เจ้าตัวคอยาวนี่เขาเรียกว่ากิ้งก่าแห่งภูเวียงนะครับตัวนี้ ขุดพบในประเทศไทยนะโอ้โห ดูที่เมืองไทยมีไดโนเสาร์อะไรบ้างนี่โหเยอะแยะไปหมดเลย ไดโนเสาร์ที่สเตโกซอร์ก็มีนะ ว้าว ไปครับไปฟิตมากเลย โอ้โหวิ่งตามพวกพี่ๆเข้าไป นะ โอ้มีถ้ำด้วยหมอเนี่ย
ฝั่งนี้จะเป็นอาคารหลังที่ 2ค่ะอาคาร 2จะมีชื่ออาคารว่าโครงป่าร่วมรวมใจนะคะ
นี่โอ้โหเข้าป่า นี่ครับ
ก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับป่าไม้ที่มีอยู่ในประเทศไทยนะคะ
โซนนี้จะเป็นป่านะ นี่
จะแบ่งออกเป็น2โซนด้วยกันด้านโซน
เฮ้ย
A ที่เด็กๆนั่งอยู่จะเป็นเรื่องป่าไม้นะคะส่วนมาด้านโซน B ก็จะเป็นอีกฝั่งหนึ่งจะเป็นอาณาจักรที่ย่อยสลายตามธรรมชาติก็จะเป็นการจำลองสัตว์หน้าดินสัตว์ในดินแล้วก็มีการจำลองโพรงปลวกขนาดใหญ่ให้น้องได้เข้ามาศึกษาวัฏจักรของปลวกนะคะ
เจ๋งมากเลยโม โอ้เปิดมาเจอเต่า ว้าว หอยอะไรเนี่ยหอยเม่น เจ้าปู นี่
เดี๋ยวพี่จะเริ่มจากทางด้านนี้ก่อน
โมมาฝั่งนี้แล้วมาฝั่งนี้ก่อนหมุนนี่
ตรงนี้
วนวนวน โอ้อันนี้
ตรงนี้
มหัศจรรย์โลกใบเล็กฮะ
หมามีคนตอบหมาหมาอะไรคะ
อันนี้คือสัตว์หน้าดินนะครับ
ในป่า
นี่นะ
ไม่ใช่หมาป่าไม่ใช่
กิ้งกืออะไรก็มีนะ โอ้ดูโมเปิดใหญ่เลย
วิเก่งอ่ะมีเพื่อนตอบถูกหมาในค่ะ
<laughs> เปิดทุกอัน ว้าวนี่ไปดูเห็ดว้าว
นะคะ ก็จะเป็นผลสำรวจของนักวิจัยที่อยู่ในโครงการนปสทนะคะ
อันนี้คือจุลินทรีย์ ที่อยู่ใต้ดินนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นศึกษาเกี่ยวกับไลเคนค่ะสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำศึกษาเกี่ยวกับนก
จุลินทรีย์ต่างๆกลุ่ม เชื้อ แอนทิโนไมซีส
แล้วก็ศึกษาเกี่ยวกับป่าชายเลนนะคะ แต่ละตู้จะมีปุ่มกดฟังคำบรรยายได้ทุกตู้เลยนะคะ
อันนี้ของจริงเลยเนี่ยต้องซูมเข้าไปใช่ไหมมองเห็นปะ
นอกจากนี้ค่ะด้านในยังมีการจำลองป่าอีกทั้งหมด
โอ้
4 ป่าด้วยกันนะคะที่เรานำมาจัดแสดงที่นี่ไม่ว่าจะเป็นป่าชายเลนป่าชื่อป่าแรกเลยลุกขึ้นแล้วเดินตามพี่เข้ามาด้านในเลยค่ะ
พอดูที่ข้างในเป็นไง เห็ด นะ
ลุกขึ้นยืนเลยเดินเข้ามาด้านในนะคะป่าแรกที่เห็นเลยจะเป็นป่าชายเลนค่ะป่าชายเลนเป็นป่าที่เต็มไปด้วยป่า
ว้าว ปวก โอ้นี่ก็ป วก นี่บ้านของปวก คุณหมอส่องใหญ่เลยนี่คุณแนนพามาส่อง
สองไอตัวเล็ก
ตัวอะไรก็ไม่รู้ปวกนะพวกนี้น่าจะเป็นปวก
ป่าชายเลนป่าในน้ำเค็มค่ะเป็นป่าที่มีสัตว์พวกปลาตีนนะคะ
โอ้ยโหไกลยังไง นี่เราเดินสกายบล็อกนี่โมโอ้โหข้างล่างเป็นไงสูงไหม สูงโอ้โหนี่เราจะเห็นวิวทะเลนะครับ
Old MacDonald had a farm, E-I-E-I-O. And on his farm he had a cow, E-I-E-I-O. With a here and a there, here a there a everywhere. Old MacDonald had a farm, E-I-E-I-O.
นี่โซนนี้ก็เป็นพวกแพลงก์ตอนนะ โมเจออะไรเมื่อกี้เนี้ย ฮะ โอ้ปู ทะเลก็หอยนะ หอยต่างๆอันนี้อะไรเนี่ยโม อ๋อที่หาปลาเนี่ยเจอฉลามวาฬก่อนแล้ว ว้าวอุ้ยโมนู่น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  นู่นหัวอะไรนะ นี่มี วาฬบูด้า อันนี้ต้องตั้งใจนะนี่เป็นสัตว์ใต้ทะเลนะโม ไปแล้วเราจะไปดูวาฬ โอ้วาฬทำอะไรเนี่ยโม ฮะ โอ้วาฬกินขยะเข้าไป นี่โอ้โหอันนี้ ทะเลไทยฮะ ว้าว นี่โมพอเจอตัวอะไรอีกแล้ว นี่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 มาอย่างนี้ดู โอ้โห
แมนนาทีไง
แมนนาทีใช่ไหมพายุน
เอ้ยกดอยู่กดอยู่
นี่
พิจารณาอยู่
นี่ดูอะไรเนี่ย อันนี้พลาสติกทำลายชีวิตปลา
กดได้วะ
Farm he had some sheep, E-I-E-I-O.
นี่มีที่ถ่ายรูปด้วยดูดิเขาทำยังไงกันโอ้
Had a farm, E-I-E-I-O. Old MacDonald had a farm, E-I-E-I-O.
นี่โอ้โหโมไปจับเจ้าไทรเซราทอป ว้าว โหตัวใหญ่มากเลยโม นี่ไง พ่อถ่ายอยู่ครับ ว้าว นี่มีไข่เขาด้วยนะฝั่งเนี้ยโม โอ้โมหมุนมาเร็ว โอ้โห มา นี่ เจ้าไข่ไทรเซราทอปแล้วก็ลูกไทรเซราทอปด้วยนะ นี่โมพ่อเห็นอะไรนี่นี่นี่ตรงนี้นี่ กระดูก โอ้ย ฟอสซิลไดโนเสาร์ โอ้โห เป็นไง ไทรเซราทอปหรือเปล่าเนี่ย นี่ก็ฟอสซิลหอยนะครับเป็นการจำลอง ฟอสซิล ใช่ นี่โค้งเลย ไป เดี๋ยวเราจะลงข้างล่างกันนะครับ มา จากพิพิธภัณฑ์ทะเลและธรรมชาตินะครับ แล้วก็มาที่หาดนางรำนะครับนี่น้องโมกำลังจะลง เล่นน้ำนะครับ นี่น้องโมทำอะไรครับเนี่ย โอ้กำลังขุดรูนะครับ โอ้น้ำนี่ สีฟ้าใสสวยมากเลย เฮ้ย โอ้โห แล้วเดี๋ยวน้ำมันจะเข้ามาไหมเนี่ย เอาแล้วนะคลื่นมาแล้ว โอ้นี่รูเบ้อเร่อเลยโม ทำยังไงเนี่ยแล้วคลื่นมาแล้วนะคลื่นมาแล้วนะ มาแล้ว ว้าว ไปแล้วนะครับ น้ำโม ขุดอีกแล้ว <laughs>
Farm, E-I-E-I-O. Old MacDonald had a farm, E-I-E-I-O.
นี่เด็กๆก็ ค่อนข้างชอบนะครับ เพราะว่าหาดนี่สะอาดมากเลย มาแล้วมาแล้วขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว ปึ๊บ <laughs> เอ้ยทำไม เข้าตา มาสู้คลื่นยักษ์ต่อเร็ว ปึ๊บ นี่โมนะครับ ไปเล่นกับพวกพี่ๆเขา สงสัยจะขุดอะไรกันเนี่ยโอ้ ขุดหลุม โอ้โห ดูโมนะครับมาช่วยกัน ทำอะไรโมทำอะไร ถม <laughs> ถมพี่เขา นี่ โอ้โห เดี๋ยวพอเล่นน้ำเสร็จเราก็จะกลับบ้านแล้วนะครับ วันนี้ก็ลาไปเท่านี้นะนะโมบ๊ายบายหน่อย โอเค